สำหรับขั้นตอนของการเสริมหน้าอก เริ่มแรก แพทย์ก็จะให้ความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการเสริมหน้าอกแก่คนไข้ ตามด้วยซักประวัติตรวจร่างกาย และวัดขนาดของซิลิโคนที่คนไข้ต้องการ และหลังจากนั้นเราจะส่งผู้รับบริการไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดโดยอายุรแพทย์ และวิสัญญีแพทย์ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้รับบริการ ว่าจะมีความปลอดภัยในระหว่างการผ่าตัด ก่อนผ่าตัดศัลยกรรมหน้าอก เรานัดผู้รับบริการมาพักที่โรงพยาบาล หนึ่งคืน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการผ่าตัดโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สำหรับการดูแลหลังผ่าตัด เรามีห้องพักส่วนตัวที่สะอาดมีมาตรฐาน ภายใต้การดูแลของแพทย์และพยาบาลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเราจะมีการดูแลติดตามผู้รับบริการเสริมหน้าอกอย่างต่อเนื่องหลังการผ่าตัด